สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เสนานิคมนะฮะ ข้างล่างก็เป็นถนนพหลโยธินนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกรมพัฒนาที่ดินด้วยนะฮะ ข้างล่างก็เป็นร้านย่างเนยเกษตรบางเขนนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารับประทานอาหารมื้อเย็นที่ร้านย่างเนยเกษตรบางเขนนะฮะ ก็สำหรับร้านย่างเนยก็เป็นร้านปิ้งย่างนะฮะ เป็นร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็หัวหนึ่งก็คนละ สองร้อยสิบเก้า บาทนะฮะ ถ้ารวม soft drink หรือรวมเครื่องดื่มก็ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ก็สำหรับร้านย่างเนยนะฮะ ก็เป็นร้านที่มีข้อดีอยู่อย่างก็คือไม่จำกัดเวลาในการกินนะฮะ กินเหลือก็ไม่ปรับนะฮะ แต่ว่าเราเองก็ไม่ควรจะไปตักอาหารมาจนเยอะเกินจนพูนจานเกินนะฮะ ให้คนในร้านดูเราไม่ดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะฮะ แต่คนในร้านก็ยังไม่เยอะนะฮะ แต่ถ้ามาประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มคนก็จะเริ่มเยอะนะฮะ มาเวลาประมาณสี่โมงห้าโมงก็กำลังดีนะครับ เพราะคนไม่เยอะนะฮะ มาถึงก็เข้าไปนั่งกินได้เลย
นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซน เนื้อนะฮะ อยากได้อะไรก็ตักได้เลยนะครับ อยากได้อะไรอยากกินอะไรก็ตักได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนซีฟู้ดนะฮะ อาหารทะเลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุปเห็ดนะฮะ อันนี้ก็เป็นส้มตำไทยนะครับ แล้วก็มีของทอดด้วยนะฮะ แต่ว่า พนักงานยังไม่เอามาเติมนะฮะ แต่เดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะมีพนักงานมาเติมให้เรื่อยๆนะฮะ สำหรับของทอดนะครับ อะไรหมดพนักงานก็จะคอยเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบะหมี่หยกนะฮะ อันนี้ก็เป็นยำหมูยอนะครับ แล้วก็มีข้าวผัดด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนผักนะฮะ ก็มีผักหลากหลายชนิดให้เลือกนะฮะ มีผักมีเต้าหู้นะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเนยนะฮะ เอาไว้ไปปิ้งกับกระทะนะครับ
ไอศครีมก็มีนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มของเขาก็มีหลายแบบให้เลือกนะฮะ มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้มพริกไทยดำด้วยนะครับ
น้ำจิ้มมันไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะเอ๊ะก่อนดูแลต่อหน่อย
ใช่
ครับก็สำหรับร้านบุฟเฟ่ย่างเนยนะฮะปิ้งย่างโคขุนกระทะร้อนแบบนี้นะฮะก็มีหลายสาขาทั่วกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดก็มีนะฮะอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะฮะ
ก็สำหรับเตา ย่างเนยก็มีสามแบบนะฮะก็มีเตาปิ้งย่างเตาจิ้มจุ่มแล้วก็เตาหมูกระทะนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะฮะว่าเราจะเลือกแบบไหนก็สามารถบอกพนักงานได้นะครับ
ครับก็สำหรับลูกค้าร้านย่างเนยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะที่มากินกันนะฮะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมากันเป็นกลุ่มๆนะฮะผมเองตอนที่ผมเป็นนักศึกษาผมก็ไปกินย่างเนยกับเพื่อนนะฮะถึงสองครั้งนะฮะแต่ผมไปกินที่สาขาลาดพร้าววังหินนะครับ
อันนี้ก็คือไฮไลท์ของย่างเนยเลยนะฮะถ้ามาย่างเนยไม่มากินกุ้งถือว่าผิดนะฮะ เป็น signature เลยนะครับ ครับก็สำหรับร้านย่างเนยเกษตรบางเขนก็ประมาณนี้นะฮะร้านก็เปิดตั้งแต่เย็นๆถึงดึกๆเลยนะฮะก็สามารถมาทานได้นะฮะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็น นักเรียนนักศึกษา ก็อยู่ติดกับสถานี บี ที เอส เสนานิคมเลยนะครับก็มี เมนูหลากหลายให้เลือกนะฮะทั้งหมูไก่อาหารทะเลนะครับอยากกินอะไรก็ตักได้เลยตามสะดวกนะฮะไม่จำกัดเวลาแล้วก็ กินไม่หมดเขาก็ไม่ปรับด้วยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ควรจะตักมาเยอะจนเกินไปนะฮะเพราะว่าคนในร้านเองก็จะดูเราไม่ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ